สวัสดีครับสวัสดีคนด้วยนะครับผมเนนฮะก็ในคลิปนี้เรามาพูดคุยถึงตัวปืน PKM กันดีกว่านะผมเป็นปืนฟรีที่สามารถรับได้จาก Battle Pass Level ที่ 21 นั่นเองนะฮะในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยว่าตัวปืนมันเนี่ยน่าใช้หรือเปล่านะครับผมและควรจะของแต่งปืนเนี่ยควรจะติดตั้งอะไรยังไงและแบ่งเป็นสายอะไรยังไงบ้างนะครับก็ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูเลยดีกว่านะครับก่อนอื่นนะผมต้องมาคุยกับท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าตัวปืน PKM เนี่ยมันน่าเล่นไหมนะครับโดยส่วนตัวผมบอกตรงว่าน่าเล่นนะครับถ้าผู้ชมอาจจะสงสัยก็เห็นว่าเอ้ย damage มัน 32 เองอัตราลั่นกระสุนอยู่ที่ 63 นะฮะซึ่งอัตราลั่นกระสุนเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะ ไปแบบทางน้อยเลยนะครับผมเนี่ยถ้าเทียบกับตัวปืนตระกูล LMG อื่นๆนะครับผมแต่ว่านะครับสิ่งหนึ่ง ที่ทำให้ตัวปืน PKM น่าเล่นคือ damage นะครับมันเขียนว่า damage 32 ใช่ไหมครับท่านผู้ชมแต่ถ้าท่านผู้ชมยิงตัวนะครับผม damage จะเด้งไป 34 นะครับและ damage 34 เนี่ยมันเพียงพอที่จะใช้กระสุนเพียงแค่ 3 นัดในการสังหารศัตรูนะครับ มันน่าเล่นตรงนี้แหละนะครับผมเพราะว่าตัวปืน LMG ปืนอื่นๆนะครับผมมันจะต้องใช้ประมาณ 4-5 นัดในการสังหารศัตรูนะฮะในทางกลับกัน PKM ใช้เพียงแค่ 3 นัดเท่านั้นนะครับผม 3 นัดเท่านั้นเรียกได้ว่ารุนแรงมากเลยผมถ้าให้เปรียบเทียบกับตระกูล Assault ก็จะเป็นประมาณ DRH นั่นเองนะครับผมประมาณนั้นเลยนะฮะเพราะฉะนั้นนะผมถ้าใครรู้สึกว่าอัตราลั่นกระสุนมันดูน้อยแล้วก็เลยไม่เล่นเนี่ยต้องลองเล่นดูแล้วนะครับผมเพราะ damage มันเนี่ยสามารถทำให้ศัตรูตายภายใน 3 นัดได้เลยนะผมรุนแรงมากนะฮะแล้วคราวนี้นะครับตัวปืน PKM แบ่งของแต่งเป็นยังไงอันนี้ผมขอพูดในโหมด MP อย่างเดียวแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวผมจะแบ่ง BR กับ Zombie เนี่ยเป็นอีกคลิปนึงเลยแล้วกันนะครับผมโอเคเนาะในโหมด MP เนี่ยแบ่งออกเป็น2รูปแบบด้วยกันนะครับรูปแบบแรกคือรูปแบบสายบุกนะครับผมและรูปแบบสายที่2คือรูปแบบสายแคมป์นะครับผมซึ่งทั้ง2รูปแบบนะครับมันจะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับผมก็ไปดูรูปแบบแรกเลยดีกว่านะครับผมรูปแบบเดินเกมบุกนั่นเองนะครับไปดูกันเลยฮะของแต่งรูปแบบแรกนะผมรูปแบบเดินเกมบุกนั่นเองนะฮะก็จะเป็นของแต่งที่จะเสริมในเรื่องของความเร็วในการซูมทั้งนั้นเลยนะครับผมโดยถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมจะติดตั้งกล้องเล็งใช่ไหมครับผมก็ให้เปลี่ยนจาก Perk Empty Reload อันนี้เนี่ยเป็นกล้องเล็งแทนนะครับก็เอาไปทดแทนที่กันได้นะครับส่วนของแต่งอีก4ชิ้นนะครับอันนี้ผมไม่แนะนำให้เปลี่ยนนะครับถ้าสมมติท่านผู้ชมเป็นสายบุกนะฮะเป็นสายเดินเกมบุกเนี่ยของ4ชิ้นนี้เนี่ยสำคัญมากๆนะครับผมชิ้นแรกนะฮะลำกล้องปืนนะครับเป็น MIP Light นะครับเพื่อลดเวลาเล็งยิงและเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะเรียกได้ว่าเสริมความคล่องตัวของเราเนี่ยเยอะมากๆเวลาเล็งยิงเนี่ยยิ่งลดเยอะยิ่งดีนะครับเพราะว่าตัวปืน PKM มันอยู่ในตระกูล LMG นะซึ่งปืนตระกูล LMG เนี่ยจะซูมช้ามากนะครับผมซูมช้ามากเลยเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราจะไปเดินเกมบุกเนี่ยการลดเวลาเล็งยิงเนี่ยเลยสำคัญมากๆเลยนะผมที่สำคัญคือมันได้ข้อดีในเรื่องของความเร็วที่บวกเข้ามาอีก 1% ด้วยนะผมมีไว้ดีกว่าไม่มีนะเรียกว่ามันดีมากนะครับแล้วมันส่งผลนะเพราะว่า 1% ของ LMG เนี่ยตัวปืน LMG มันหนักนะครับผมเพราะฉะนั้น 1% ของมันเนี่ยคุ้มค่ามากกว่า 1% ของปืนตระกูลอื่นๆแน่นอนนะครับผมส่วนข้อเสียก็จะเป็นในเรื่องของความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะผมกับแรงดึงแนวตั้งเนี่ยมันจะลดลงไปเนาะซึ่งความแม่นยำเมื่อเล็งยิงกับแรงดึงแนวตั้งเนี่ยแทบไม่ได้ส่งผลเลยนะผม มันแทบไม่ได้ส่งผลเลยนะฮะในระยะใกล้นะครับเพราะว่าในระยะใกล้เนี่ยเป้าศัตรูค่อนข้างจะใหญ่อยู่แล้วนะครับผมทำให้เวลาเรายิงเนี่ยค่อนข้างจะโดนศัตรูอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของความแม่นยำเมื่อเล็งยิงเนี่ยก็เลยไม่ค่อยส่งผลอะไรมากกับเรานะผมแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของแรงดึงแนวตั้งด้วยก็เช่นเดียวกันนะครับมันจะส่งเอฟเฟกต์กับเราน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องไปใส่ใจมันมากเท่าไหร่นะครับโอเคเนาะของแต่งชิ้นถัดไปถัดจากลำกล้องปืนนะครับพันท้ายนะครับแนะนำเป็นแบบไม่ติดพันท้ายนะครับเพื่อลดระยะเวลาเล็งยิงไปอีก 15% นะผมแล้วก็เพิ่มความเร็วขึ้นที่อีก 3% นะครับผมเรียกว่าเพิ่มความคล่องตัวให้ได้มากที่สุดเลยทีเดียวเชียวนะครับโดยได้ข้อดีเสริมมาคือในเรื่องของความเร็วที่ขณะเล็งก็จะเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับผมก็เผื่อไว้นะผมเผื่อใครที่แบบเป็นสายที่ซูมยิงอะไรแบบนี้นะผมแล้วก็แบบมีซิกแซกเดินด้วยนะฮะก็จะเสริมให้มันซิกแซกได้ไวขึ้นนั่นเองเนาะข้อเสียก็จะเป็นในเรื่องของความแม่นยำเมื่อเล็งยิงจะลดลงไปนะผมแรงแนวตั้งเพิ่มขึ้นตัวตุกเพิ่มขึ้นนะครับผมซึ่งในเรื่องของแรงแนวตั้งกับความแม่นยำผมอธิบายไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะไม่ขออธิบายซ้ำเนาะขออธิบายในเรื่องของตัวตุกแล้วกันด้วยความที่เรายิงในระยะใกล้นะครับผมตัวตุกมันเลยไม่ค่อยส่งผลอะไรมากนะตัวตุกเนี่ยจะสมมติสำหรับคนที่เล่นแบบสายแคมป์ประมาณอย่างนั้นนะผมตัวตุกคือสมมติว่าท่านผู้ชมอยู่เฉยๆใช่ไหมฮะแล้วศัตรูยิงเข้าหัวท่านผู้ชมอะไรแบบนี้นะครับผมมันจะทำให้เป้าท่านผู้ชมเนี่ยมันเด้งขึ้นนะครับผมซึ่งในระยะใกล้นะครับผมเราค่อนข้างจะวัดกับศัตรูค่อนข้างจะเดือดมากนะฮะที่สำคัญคือเราจะเน้นยิงตัวเป็นหลักนะครับผมเพราะว่าตัวปืนมันเนี่ย3นัดตายนะครับผมเพราะฉะนั้นนะผมมันค่อนข้างจะวัดใจกันเลยนะผมเพราะฉะนั้นเรื่องของตัวตุกเนี่ยมันเลยไม่ได้ส่งผลมากนะครับผมเพราะว่ายังไงเราก็เป้าศัตรูยังใหญ่อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยไม่ได้ส่งผลอะไรกับเราเนาะของแต่งชิ้นถัดไปถัดจากพันท้ายนะครับผมเลเซอร์นะครับ OWC Laser Tactical นะครับจุดประสงค์หลักคือเราต้องการจะลดระยะเวลาเล็งยิงไป 8% นั่นเองนะผมทำให้เราเนี่ยสามารถซูมยิงได้ไวที่สุดนะครับโดยได้ข้อดีเสริมมาคือในเรื่องของความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนั่นเองผมก็เรียกได้ว่ามีไว้ก็ดีกว่าไม่มีนะผมมันเป็นข้อดีเสริมที่ติดพ่วงมานะผมเลยก็เรียกได้ว่าดีงามมากครับส่วนข้อเสียคือเลเซอร์ช่วยเล็งนะครับผมเลเซอร์ช่วยเล็งมันจะเปิดเฉพาะตอนให้เราซูมยิงโดยเฉพาะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปใส่ใจมานะผมเพราะจังหวะที่เราซูมยิงเนี่ยก็คือจังหวะที่เราสังหารศัตรูนั่นเองนะครับของแต่งชิ้นถัดไปถัดจากเลเซอร์นะครับใต้ลำกล้องนะฮะ Snatch Foregrip นะครับผมเพื่อ1ลดระยะเวลาเล็งยิงนะผม2ลดแรงดึงแนวตั้งด้วยนะผมเรียกได้ว่า ดีงามสุดๆนะครับผมของแต่งชิ้นนี้สำหรับสายเดินเกมบุกนะครับส่วนข้อเสียก็จะเป็นในเรื่องของความเร็วเคลื่อนที่ลดลงไป 1% และความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็งลดลงไป 8% นะผมซึ่งความเร็วเคลื่อนที่ที่ลดลงไป 1% เนี่ยไปหักล้างกับในส่วนของลำกล้องปืนได้นะผมที่มันเพิ่มขึ้นมาให้ 1% เนาะยังไงเราก็ยังได้ข้อดีในเรื่องของพันท้ายที่ความเร็วเคลื่อนที่บวกไปอีก 3% อยู่ดีนะครับส่วนความเร็วที่ขณะเล็งก็ไปหักลบกับข้อดีที่เราได้เสริมมา 10% นะครับผมหักลบไปไงเราก็ได้กำไรมาอีก 2% นะผมเรียกได้ว่าคุ้มค่ามากนะผมแต่งของแต่งชิ้นนี้เนี่ยเหมือนไปหักลบนิดๆหน่อยๆแต่สุดท้ายเราก็ได้กำไรอยู่ดีนะครับส่วนของแต่งชิ้นสุดท้ายนะครับผมแนะนำเป็น Perk Empty Reload นะผมสาเหตุที่ผมไม่แนะนำว่าเป็นกล้องเล็งใช่ไหมครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะเน้นเดินเกมในระยะใกล้อยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยมองว่ากล้องเล็งมันจะไม่ค่อยส่งผลอะไรมากนะผมแต่ถ้าสมมติว่าใครถนัดกล้องเล็งมากกว่าเนี่ยก็เปลี่ยนจาก Perk Empty Reload เป็นกล้องเล็งนะครับผมแต่สาเหตุที่ผมแนะนำว่าให้ติด Empty Reload เนี่ยเพราะว่าสมมติว่าจังหวะที่แบบบวกศัตรูอยู่อย่างนี้นะผมแล้วกระสุนมันหมดท่านผู้ชมก็รีบวิ่งมาหาจุดโหลดนะผมมันจะ reload ได้ไวมากนะครับมัน reload แบบแต่ว่าอันนี้เนี่ยต้องบอกว่า Empty Reload คือมันจะ reload ไวเฉพาะตอนที่กระสุนนะครับ มันหมดก๊อกนะครับผมถ้ากระสุนมันเป็นศูนย์เลยเนี่ยมันจะ reload ได้ไวมากนะครับแต่ถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมเป็นแบบสายติด reload นะครับก็ติดตั้ง Sleight of Hand แทนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมโอเคนะถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมติด empty reload เนี่ยก็ให้นำว่าพยายามยิงให้มันหมดไปเลยนะครับผมแล้วค่อย reload นะครับอันนี้ก็คือของแต่งรูปแบบแรกนะครับผมของ PKM รูปแบบสายบุกนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูสรุป status PKM สายบุกกันดีกว่านะครับว่าจะมีอะไรไงบ้างนั้นนะครับผมข้อดีนะครับเล็งยิงเร็วขึ้น 38% เลยนะผมเรียกได้ว่าสูงมากความเร็วที่บวกมัน 3% ความเร็วที่เล็งบวกมา 2% แล้วก็ reload ไวเมื่อกระสุนน้อยนั่นเองฮะส่วนข้อเสียนะผมคือแรงแนวตั้งเนี่ยจะบวกขึ้นมา 13.2 นะผมความแม่นยำเมื่อเล็งยิงก็จะลดลงไปเลเซอร์ช่วยเล็งแล้วก็ตัวตุบวก 10% นะครับผมก็เรียกได้ว่ามันค่อนข้างจะสมน้ำสมเนื้อกันนะครับโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมเองไปว่าข้อดีมันเนี่ยดีกว่ามากๆนะครับเพราะเราจะเล่นเกมบุกอยู่แล้วนะครับการที่ความคล่องตัวมันเพิ่มขึ้นมาได้สูงขนาดนี้เนี่ยเรียกได้ว่า ดีงามมากๆนะครับต่อไปรูปแบบสายแคมป์เนี่ยควรจะแต่งไงดีนะผมก็ไปดูกันเลยครับโอเคนะครับผมอันนี้ก็คือ5ของแต่งสำหรับสายแคมป์นั่นเองนะผมซึ่งสายแคมป์เนี่ยผมแนะนำว่าให้ติดตั้งกล้องเล็งนะครับเพื่อที่เราจะได้เห็นศัตรูได้ชัดขึ้นแล้วก็ยิงศัตรูได้อย่างแม่นยำมากขึ้นนะครับและของแต่งชิ้นถัดไปถัดจากกล้องเล็งนะฮะลำกล้องปืนนะครับเปลี่ยนเป็น OWC Marksman นะผมสาเหตุจุดประสงค์หลักๆเลยเนี่ยคือเพิ่มระยะ damage ไป 30% นะครับทำให้เรานะผมสามารถยืดระยะในการสังหารศัตรูให้ตายภายใน3นัดเนี่ยได้ไกลมากที่สุดนั่นเองนะฮะอีกทั้งนะผมของแต่ง OWC Marksman เนี่ยมันยังลดในเรื่องของแรงแนวตั้งแนวนอนแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงด้วยนะผมเรียกได้ว่าเหมาะสมสำหรับสายแคมป์สุดๆนะครับผมคราวนี้ข้อเสียก็จะเป็นในเรื่องของความเร็วเคลื่อนที่นะครับลดลงไป 5% ความเร็วที่ขณะเล็งลดลงไป 15% และเวลาเล็งยิงนะฮะจะบวกขึ้นมาถึง 12% นะครับซึ่งผมต้องบอกแบบนี้เลยนะผมว่าเราเล่นแคมป์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยความเร็วเคลื่อนที่เราเลยไม่จำเป็นจะต้องมีเยอะนะผมอีกอย่างนะครับผมคือความเร็วที่ขณะเล็งนะครับผมถ้ามันลดลงไปใช่ไหมสำหรับบางคนมันได้กำไรด้วยนะครับผมเพราะว่าเราเนี่ยขยับไปด้วยนะผมแล้วก็สามารถเลื่อนเป้าเนี่ยหาศัตรูได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับผมเพราะว่าเราเนี่ยขยับได้ช้าลงนะครับสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะเป็นข้อดีด้วยซ้ำนะครับส่วนในเรื่องของเวลาเล็งยิงเนี่ยที่บวกมาถึง 12% นะครับอันนี้บอกตรงว่า ถามว่าส่งผลไหมมันก็แทบไม่ได้ส่งผลนะครับเพราะว่าต้องบอกแบบนี้นะครับว่าเราจะแคมป์ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีในเรื่องของระยะที่เข้ามาแทนที่ในเรื่องของเวลาเล็งยิงได้อยู่แล้วนะครับผมเราเอาระยะเข้าสู้แทนในเรื่องของเวลาเล็งยิงนะครับคล่องตัวลดลงแต่เรามีในเรื่องของระยะที่เพิ่มขึ้นไกลขึ้นแม่นยำมากขึ้นคุมปืนได้ดีขึ้นนะครับผมเรียกได้ว่าจุดเด่น2สายนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะผมขึ้นอยู่กับรูปแบบแต่ละคนว่าจะเล่นกันแบบไหนนะครับของแต่งชิ้นถัดไปถัดจากลำกล้องปืนนะครับผมแนะนำเป็นเลเซอร์นะครับ OWC Laser Tactical นะครับผมเพื่อลดเวลาเล็งยิงและเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนั่นเองนะครับผมคราวนี้มันอาจจะย้อนแย้งกับที่ผมพูดเมื่อกี้คือในเรื่องของเวลาเล็งยิงเนี่ยมันไม่ส่งผลแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะติดตั้งทำไมนะครับสาเหตุนะครับสาเหตุเพราะว่าถึงมันไม่สำคัญก็จริงนะครับผมแต่ถ้าสมมติว่าเราลดเวลาเล็งยิงเนี่ยเป็นรูปแบบสายแคมป์ที่ลดเวลาเล็งยิงไปด้วยเนี่ยมันจะทำให้เราเป็นแคมป์ที่ค่อนข้างจะมีความว่องไวในการซุมยิงระดับหนึ่งเลยนะผมสามารถดักตัดศัตรูได้คล่องแคล่วว่องไวมากนะครับเรียกได้ว่าเราสามารถดึงตรงนี้เนี่ยกลับมาเป็นจุดเด่นของเราก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมเรียกได้ว่าดึงให้มันกลับมาเป็นจุดเด่นของเราก็ได้นะผมเป็นสายแคมป์ที่มีเรื่องของเวลาเล็งยิงเนี่ยที่ไม่โดนติดลบเลยอะไรแบบนี้นะครับผมโอเคนะ ของแต่งชิ้นถัดไปถัดจากเลเซอร์นะครับผมแนะนำว่าเป็นในส่วนของใต้ลำกล้องนะฮะ Snatch Force Grip เหมือนเดิมนะครับลดเวลาเล็งยิงและลดแรงเดี่ยวตั้งนะครับผมทำให้เราเนี่ยคุมปืนได้ง่ายขึ้นและเพิ่มความคล่องตัวไปอีกด้วยนะครับโดยข้อเสียก็จะเป็นเรื่องของความเร็วที่และความเร็วที่ขนาดเล็งที่ลดลงไปนะผมซึ่งผมอธิบายแล้วเนาะเพราะฉะนั้นผมจะไม่ขออธิบายซ้ำนะครับของแต่งชิ้นถัดไปถัดจากใต้ลำกล้องนะครับผม grip หลังนะครับ grip หลังนะครับผมแนะนำเป็น Granulated Grip Tape เพื่อเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับผมเพราะว่าเรายิงไกลใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของความแม่นยำเมื่อเล็งยิงเนี่ยมันเลยเริ่มส่งผลแล้วนะครับผมเพราะว่าถ้าเราช่วยในเรื่องของความแม่นยำเมื่อเล็งยิงเนี่ยผมมันจะทำให้เวลาเรายิงใช่ไหมฮะกระสุนแต่ละนัดของเราเนี่ยมันจะกระจุกเข้าเป้าตรงกลางมากขึ้นนั่นเองนะครับผมทำให้เราเนี่ยสามารถสังหารศัตรูได้อย่างแม่นยำมากขึ้นนะครับโดยข้อเสียตรงแรกก็คือในเรื่องของความเร็วที่ขนาดเล็งที่ลดลงไป 4% นะครับผมซึ่งผมอธิบายแล้วเนาะว่าความเร็วที่ขนาดเล็งเนี่ยมันไม่ส่งผลกับเราอะไรยังไงนะครับเพราะฉะนั้นติดตั้งได้เลยนะครับผมโอเคนะอันนี้ก็คือของแต่งทั้ง5ชิ้นของตัวปืน PKM สายแคมป์นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูสรุป status กันหน่อยดีกว่านะครับข้อดีนะครับระยะเวลาเล็งยิงลดลงไป 1% นะครับผมแรงแนวตั้งเนี่ยลดลงไป 21.5% ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงเนี่ยผมมันจะกระจุกมากกว่าเดิมเนี่ย 28.6 เลยนะผมก็เรียกได้ว่าแม่นยำกว่าเดิม1ใน4นะผมมากกว่า1ใน4ด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็ระยะ damage เพิ่มขึ้นมา 30% แรงเดียวนอนลดลงไป 3.2 นะผมแล้วก็ซูมเพราะว่าติดกล้องเล็งเนาะข้อเสียนะครับผมความเร็วที่ลดลงไป 6% ความเร็วที่ขนาดเล็งลดลงไป 27% และเลเซอร์ช่วยเล็งผมเรียกได้ว่าข้อเสียที่แบบไม่ค่อยส่งผลอะไรกับเรามากนะผมเรียกได้ว่าเก๋กูมากนะครับก็ต่อไปนะผมเดี๋ยวเราเนี่ยไปลองทดสอบตัวปืนกันดีกว่านะครับว่าสายบุกกับสายแคมป์เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูสายบุกกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะผมไปดูกันเลยครับโอเคครับผมก็ขั้นแรกมาดูในเรื่องของ damage ก่อนดีกว่านะครับนี่นะฮะตัว 34 นะครับผม ท้อง 32 นะฮะ บริเวณไหล่นะครับ34นะผมหรือคือพูดง่ายๆคือ ตัวช่วงบนนะครับผมสามารถฆ่าตัวได้ภายใน3นัดเลยนะคุ้มค่าดีงามมากๆส่วนบริเวณแขนนะครับผมท้องแล้วก็ด้านล่างลงมานะผมจะกลายเป็น32นะครับซึ่ง32เนี่ยมันขาด damage นิดนึงถึงจะสังหารศัตรูตายได้นะผมเรียกว่าเสียดายมากนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่ายังไงเนี่ยเล่นสายบุกเนี่ยเราก็เจอศัตรูแล้วก็ยิงแบบนี้อยู่แล้วนะครับผมนี่นะครับยังไงแป๊บเดียวศัตรูก็ตายอยู่แล้วนะครับผมบางคนเล็งอกอยู่แล้วด้วยนะครับผมโหเรียกได้ว่าคุ้มค่าดีงามมากๆผมยิงแป๊บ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 ตายแน่นอนนะครับต่อไปนะครับผมในเรื่องของ reload กระสุนนะครับอันนี้เดี๋ยวจะ reload แบบตอนที่หมดแม็กให้ดูนะครับ นี่นะฮะเรียกได้ว่ามัน reload ไวมากนะครับผมโหสุดยอดนะฮะคราวนี้ในทางกลับกันนะผมถ้าสมมติว่ากระสุนลดหนึ่งนัดแล้วก็ reload นะฮะ มันก็จะค่อนข้างไม่ได้เร็วมากนะครับผมมันไม่เร็วเท่าจังหวะที่เราแบบ reload ตอนกระสุนน้อยน้อยนะครับผมแหมขออภัยที่พูดผิดนะครับก็เรียกได้ว่าก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมนะผมว่าจะใช้ perk อันไหนนะครับผมระหว่าง reload ไว sleight of hand หรือว่า empty reload reload ไวเมื่อกระสุนน้อยนะครับคราวนี้ในเรื่องของระยะ damage นะครับมาดูที่ระยะ 10 เมตรกันดีกว่านะครับว่า damage เนี่ย ยังคงเดิมอยู่นะครับต่อไป 20 เมตรนะครับ 20 เมตรก็ยังคงเดิมอยู่นะผมเรียกได้ว่าโอ้โหไม่ธรรมดาเลยเดียวเชียวนะผมนี่ขนาดไม่ได้เพิ่มในเรื่องของระยะ damage นะฮะยังสามารถยิงได้ไกลถึง20 เมตรนะครับผมรุนแรงมากต่อไป 30 เมตรนะครับ โอเคผม 30 เมตร damage จะลดลงแล้วนะผมจะเหลือ 33 กับ 31 นะครับผมก็ damage จะลดลงมา1นะครับซึ่ง damage ลดลงมา1เนี่ยก็ไม่สามารถสังหารศัตรูตายได้ภายใน 3 นัดนะผมต้องกลายเป็น 4 นัดแทนนะครับซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับผมระยะนี้ก็ไม่ใช่ระยะของรูปแบบสายบุกอยู่แล้วนะผมระยะสายบุกเนี่ย 20 เมตรนี่คือแบบโอ้โหเหลือเฟือมากนะครับผมเพราะว่าเราบวกเนี่ยกับศัตรูเนี่ยใกล้กว่า 20 เมตรด้วยซ้ำไปนะครับผมเรียกได้ว่าคุ้มค่ามากนะผมแต่งแบบนี้นะฮะเรียกได้ว่า เดือดเดือดแน่นอนนะครับผมสำหรับใครที่ยิงบริเวณช่วงบนเดือดนะครับผมโหดเนี่ยฆ่าศัตรูได้เมามันแน่นอนนะครับคราวนี้ต่อไปนะครับผมทดสอบในเรื่องของแรงเหนี่ยวตั้งกับความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับผม อันนี้คือการยิงแบบไม่ควบคุมเลยนะผมก็เป้ามันก็จะเด้งไปแบบนั้นนะผมในทางกลับกันถ้าเราควบคุมนะครับ โอเคครับผมก็จะเห็นได้ว่าต่อให้ควบคุมเนี่ยแต่พอยิงไปสักพักนะผมเป้าเนี่ยมันจะเด้งขึ้นเลยนะครับผมแต่ว่าเอาจริงๆแล้วเราฆ่าศัตรูแป๊บเดียวเราก็แบบไม่ได้ยิงต่อแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่ค่อยส่งผลอะไรกับเรามากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเวลายิงจริงๆนะครับผมเนี่ยเรายิงแค่เนี่ยปื๊ดศัตรูก็ตายแล้วก็ไม่ได้กดยิงต่อแล้วนะผมเราก็ถอนมาแล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งมันก็ไม่ได้ควบคุมยากมากขนาดนั้นด้วยนะครับผมโอเคนะครับแต่ถ้าในระยะไกลเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมติท่านผู้ชมเล่นสายบุกแต่งสายบุกไปเนี่ย ระวังการยิงระยะไกลด้วยนะครับเห็นไหมครับมันค่อนข้างจะห่วยเลยนะครับผมโอเคนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ PKM สายบุกนะครับว่ามันจะเป็นประมาณนี้นะครับผมต่อไปนะผมไปดูสายแคมป์กันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับในส่วนของสายแคมป์นะก็ไม่ต้องดู damage แล้วเนาะเพราะเราดูมาแล้วนะผมเพราะมันมีของแต่งเพิ่มในเรื่องของ damage ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้น damage ก็คงเดิมเนาะก็ถ้าเป็นสายบุกเนี่ยระยะเนี่ยมันจะอยู่ที่ 20 เมตรนะครับต่อไปเรามาดูที่ 30 เมตรกันดีกว่านะครับว่าถ้าแต่งสายแคมป์เนี่ย damage จะลดลงไหมนะครับผม damage ไม่ลดลงนะครับผมในระยะที่ 30 เมตรนะครับผมต่อไป 40 เมตรนะ 40 เมตร damage ก็ลดลงแล้วนะครับผมลดลงไป1นะครับผมก็เรียกได้ว่าเศร้าใจอยู่นิดนึงนะครับผมแต่ก็ค่อนข้างจะโอเคนะผมเพราะว่าระยะ 30 เมตรเนี่ยเราสามารถฆ่าศัตรูตายได้ภายใน 3 นัดเท่าเดิมนะครับผมเดี๋ยวผมลองกระเถิบหน่อยนะ โอเคฮะตรงนี้ก็ลดแล้ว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  ปึ๊บปึ๊บ อ๋อเดี๋ยวนะครับผมดูผิดเดี๋ยวนะครับผมจะลองกระเถิบให้มันได้แบบตำแหน่งเป๊ะๆนะครับว่ามันลดลงที่ตำแหน่งไหนนะครับผม โอเคอันนี้3 3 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 โอเคตรงระยะนี้นะฮะอยู่ที่ 33 เมตรนะครับผมก็เรียกได้ว่ามีก็ดีกว่าไม่มีนะผมยืดระยะไปดีกว่าไม่ยืดเนาะถ้าใครอยากได้ไกลกว่านี้ก็ต้องติดตั้ง ปากกระบอกโมโนนะครับผมซึ่ง ผมแนะนำว่าไม่ต้องก็ได้นะผมไม่ต้องก็ได้นะผมเพราะว่าระยะนี้เนี่ยค่อนข้างจะโอเคอยู่แล้วนะผมในการยิงกับศัตรูเนาะต่อไปมาดูเรื่องของแรงเหนียวต้านกับความแม่นยำเมื่อเล็งยิงกันดีกว่านะผมว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวนะผมขอ reload ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผมอันนี้เนี่ยผมจะไม่ได้เสริมในเรื่องของความเร็ว reload มาเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยอาจจะช้าไปนิดนึงนะครับผมโอเคเนาะก็มาดูดีกว่านะครับ อันนี้ยิงแบบควบคุมนะครับก็เรียกได้ว่าคุมง่ายมากนะผมกระสุนแทบจะเป็นตังเมเลยนะครับผมอันนี้คือยิงไปถึง100นัดนะครับกระสุนเนี่ยมันก็ยังถึงจะเด้งเนี่ยมันก็เด้งแบบชุดท้ายๆนะผมซึ่งเวลาใช้จริงเนี่ยมันแทบไม่ได้ใช้กระสุนประมาณนี้ในการสังหารศัตรูอยู่แล้วนะผมมันใช้เป็นแค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับแบบนี้นะ นี่นะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าคุมง่ายมากนะครับผม รูด สนุกสุดๆแน่นอนผมใครที่เป็นสายแคมป์เนี่ยชื่นชอบแน่นอนฮะต่อไปคือความไวในการซูมนะผมจะเห็นได้ว่ามันไม่ได้ช้ามากขนาดนั้นนะผมเอาไปใช้แคมป์เนี่ยเก๋กู้แน่นอนนะผมเพราะว่าอย่าลืมว่าอันนี้เนี่ยมันลดลงไป 1% ด้วยนะผมถึงแม้ว่าเราจะเล่นสายแคมป์ก็ตามนะครับนี่ขนาดเล่นสายแคมป์เนี่ยในเวลาเล็งยิงแทบไม่บวกมาเลยนะครับผมเรียกได้ว่าลดลงไปด้วยซ้ำนะครับผม 1% เนาะ ดีงามมากนะครับหวังว่าจะถูกใจทุกคนกันนะครับผมก็คงจบลงไปแล้วนะผมสำหรับเจาะลึกของแต่งตัวปืน PKM ทั้งสายบุกแล้วก็แคมนะครับว่าแต่งอะไรยังไงบ้างนั้นนะผมและประสิทธิภาพตัวปืนมันเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผมโอเคนะก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจบลงเป็นที่เท่านี้แล้วนะผมเจอใหม่คลิปหน้านะครับก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับที่สำคัญก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้เยอะเลยนะครับผมอ่านแล้วตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมเจอใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ไม่เป็นไรจริงๆละบ๊ายบายนะครับ Adios นะบุย
誰も見えはしない。誰も追えやしない。天の声まだ見えぬ鬼と目を伏せた。